มาครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวนำกันครับตำกุ้งสดฝีมือนางทิพย์ทอดไข่เจียวโอ้ยแนวกินคือหลายอย่างเนี่ยต้มไก่เอิ้ดมาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
นะ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์คือเก่าครับ
ไม่ได้ใส่เลย
มากินข้าวนำกัน ยังทิพย์กำลัง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ ต้มไก่มันเย็นเบิดแล้วบ่นี่ ต้มไก่เอื้อยตะวันจัดการให้เบิ่งกันนะ อื้อหือ มาครับพี่น้องแซ่บคือเก่า นั่งกินผู้เดียวก่อน ถ่าเวลา
เก่าอยู่บ่รสชาติเก่าบ่เดียว
รสชาติเก่าครับน้องบ่แม่นเขาบ่ได้เว้านำผม อื้อมาพริกน้ำปลามัน
นี่ปลาได้ต้มไก่ตัว
บ่แจ่วพริกผงพี่น้องแจ่วพริกผง
ไงแต่ว่าบ้านเราอยู่ไกลกว่า
อันเห็นปั๊มน้ำมันปะ ปั๊มน้ำมันเพิ่มเออปั๊มน้ำมันเพิ่มเลี้ยวซ้ายเด้อของเฮียนงามๆเลี้ยวซ้ายของเฮียนงามๆที่เราเฮียน
เดลิเวอรี่
เฮียนมวนเจ้าของเฮียน
อื้อหือ ถูกครีมใช่นะอร่อย
หัวเหมือนเดิม
พอสักพกละจ้าน้องสาว เอาพี่ลิซ่าไปเอาขนมจีนให้แม่จิ๊บหน่อยอยู่ในครัวเร็วๆด่วนจี
ลูกตาลไม่กินข้าวเหรอ อืม
แมนแมน
กินผู้เดียวก็ได้
แมนแมนแมน
กำลังยากครับพี่น้อง เป็นแลนๆวุ่นๆอยู่
ไอ้นั่นไปแล้ว
มันนี้วันโอ้มันนี้วันศุกร์
พี่ซากินกับพี่มาร์ค เออ
<laughs> มากินเนี่ยเห็นนั่งเมาอยู่ผู้เดียวอยู่
พี่ยุทธ
สวัสดีค่ะ
พี่บีทมาซอยงาน
<laughs> ช่วงผมก็เป็นยังไง
ไปตัดผมใหม่ไม่อยากมัดผมเอง ไม่อยากไม่อยากมัดผม
ปลาได้ระบอดงาน
ไม่อยากมาผมเลยตอนช่วงนี้
ค่ะ
ปลายังไม่สุกเลยค่ะแป๊บนึง
ไข่เจียวผู้ใดเฮ็ดน้อ
ไปโง่มาเอาก็ได้ไปใส่ก้อนก็ได้
แม่ตะวัน
เพิ่นไปจนมาเพิ่น
เออ ไปอีกไปอีก
ไม่ยังเหนียนอยู่
อืม ตำกุ้งก็แซ่บครับ
แอบจ้ะ เป็น หนึ่งร้อยพอดีค่ะ
ถ้าบ่ชินกินข้าวนี่บ่ได้กินเลยเด้อพี่น้อง กินพร้อมหน้ากันพร้อมตานี่บ่ได้
แป๊บนึงแล้วจ้ะมันในสูงยำมันหอยน้องไม่มันแหน
ลูกค้ามา
ลูกค้ามาตลอด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะมีคนมาเอานะสองร้อย
อะไรคะ
อืม
เนี่ย ชุดสองร้อยนะเนี่ย
พิซซ่า
แซ่บ
ข้าวสวยข้างล่างกินได้นะ
บอกดี
ฮะ
อยากไปมึงดิ
เนี่ยแหละอันนี้เท่าไหร่เนี่ยส้มตำ
ต้มตำหกสิบบาท
อืม
ส้มตำ
ตำทะเลเนี่ย
เอาเป็น
เอา
แกงโลกอะไรเนี่ย
แบ่งแปดแสนเด้อ
พี่น้อยเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบจ้ะเอาได้เลยน้ำจิ้มที่นี่ได้น้องเวียมาใส่เนี่ย
ไประวังค่ะใส่พวกใส่มาโหลดนัด
นั่นบ่พี่น้องสวนเสียงสวนเสียง
อืม
มวนเป็นมวน
หน้าพี่ตะวันเอา เกีย
เขากล้องเขากล้อง
คุณตะวันนางห่างแล้วจะทาน
แต่ว่าหนูยาโอเจ้
นี่ก็แกะน้องลิซ่ากำลังแกะกุ้งให้อยู่อันนี้ก็ล้างเสร็จพี่น้อง พี่น้องวัดเสื้อเราเราเป็นตะไคร้ดีของเต็ม
มา
เออขันว่าเขาเจ้ามาเอานะเขาเจ้าสั่งส่งตำปูปลาร้านะ
ลังเลย นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะมาฝ่าฝ่าก่อนฝ่าก่อนหน่อย
นั่นมาอีกแล้ว มึงส่งถึงห้องข่อยหรือห้องเจ้าวะ
ของเขาของเขาคนจ้างให้
เอาบ่
หกสิบครับ
สวัสดีบ่แล้วอยู่
ใช่เหรอ อันนี้ป่ะ
ให้ถือให้มันถืออันเด้อ
แมนแมนแมนน่าจะแมน ขอบคุณครับผม พี่พี่จะขยับมานี่อีกให้พี่ตะวันน้องนางนุ่น
นั่งน้อง
เออดีอีกรอบพี่น้องโอ๊ย มันเป็นบ่ช่วง
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ย มามา
มวนคักมือนี่
บ่อยากนอนเลยเอ้า
ต้มไก่มั่งนี่นั่นกันอันโอ้ยจอมน้ำนี่ก่อนพี่น้องหิวเขา อืมจะมาหุ้ง ต้องเดียวกินข้าวต้องเดียว
เอากินก่อนกินก่อนเลย
ร้านน้องนัดมามานั่งจะมานั่งเลย อืม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะกิน
อันนี้คืออะไรเอาไป
ของใครเนี่ยจะหนูจะกินแล้ว ของใคร
เอาไอ้นั่นนั่น เดี๋ยวต่อเด้อ
เกือบแล้วเกือบ
สวัสดีค่ะ
คุณทำนะ
น้ำมันเงียบๆอยู่
อืมหัน
ป
โอ้ขอขอ
หาทางน้ำ
ึ๊บ
น้ำมันน้ำมันน้ำมันนั่นจะ
เออ
น้ำอันอันอันใด
ข้ามแล้วโอ้ น้ำเจ๊แก้วแล้วจ้ะ ร้อน
น้ำอันน้ำอัน
เที่ยวไป
อืม สวยพวกเราอยู่
แซ่บเพื่อเรา
อืม
อือหือ
อืมเฮียงเลย
คือว่าซั่น อุ๊ย
อืม
บ่เป็นตาบ่เฮ็ดหยังกินน้ำก็มีแรง
อืม
บ่มีแห้งเขาอันอื่นดอกจ้ะ
จ้ะ
อืม
เออ
เดี๋ยวไปเห็นเลย เอาไปไกลๆแม่เดี๋ยว
อีเขาจนแห้งอันใดตากพัดลมแห้งหมดบ้างนะ
แห้งแล้วโอ๊ยคนละอันตากดอก
โอ้ยโคตรอันนี้ถือว่า
มาจะตำบักหุ่งต้มไก่บ้านจ้ะ
ขออนุญาตสด
โอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องจ้ะ
อืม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 
มันพริก
ลงก่อนเดี๋ยวรับอนุญาต
อยู่ข้างคอ มันก็เลยคันนิดๆ
โอ้แม่ขาปลาเผาคือจวดว่ามื้อนี้
อืม
บ่แม่นร้อยกว่าตัวแล้วบ่มื้อนี้ แมงวันมาอยู่ข้างหลัง
อืม
อืมไก่เปื่อยเปื่อย อันนี้ช่วยอะไรพี่ตะวันทั้งหลาย
เอานี่น่าแซ่บนะ
อืมน้ำมัน
อืมเหมือนมัน
ห้ามกินเลยห้ามกินเห็นมัน
อืม
ลิซ่าห้ามกินนะลูกนะ
นี่ไม่เห็นมันเลยห้ามกิน
อืมอืม
กินแล้วมันจะดื้อโดยไม่มีสาเหตุ
ตับตับ
อืม เสื้อคักเสื้อแน่แล้ว
มันกรอบค่ะ
อืม
อืม ล้างไว้ให้
หมอลำหมอลำขึ้นแล้วข้างหน้าเอาดึกดิมป้อม
เอารถแม่มึงเลยดอก ว่ามึงจะมึงหลับมึงหรอก
ลูกหลานเศร้าขนาดครับพี่น้อง
นมขอถึงที่นะ
ลูกหลานน้องมัด
จักบ่าวจักหยังจะมาลุงตุงนาง
คักอีหลี
เมื่อนี่ม่วนครับ
ม่วนเลยพี่น้องตอนแรกก็บ่ฟังดอก
ตอนตั้งเจ็ดโมงเช้ามาจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
แล้วมันเจ็ดโมงสามพี่น้อง
ตำหยังเจ็ดโมงเช้า
ตำของตัวก่อน
บ่ วาย
เว้ยเว้าเป็นแต่อีสานเนาะ
ต้องหยอกก็หยอก อืม อืม
นี่ทวนทวนอยู่หน้าบ้านตอนเช้าคือกัน
อาบน้ำไป
บ้านอาบน้ำสารภาพค่ะ
เบิ่งสภาพบ่โลดพี่น้อง อาบน้ำบ่ทันอาบหรอก ผมตื่นน่ะหกโมงตอนนี้บ่ายโมง บ่มีเวลาแม้แต่จะ ไปย่างไปเหี่ยวก็คิดแล้วคิดอีกอยู่
อืม
บ้านเพิ่นคือบ่เป็นคือบ้านเฮาเนาะ
พี่น้องบอกว่าขายลูกชิ้นทอดน้ำ อยากแยกร่างนะคะ
เดี๋ยวนี้เติมของนำก็บ่ทันอยู่ผมก็ได้
ถ้าคนเฮ็ด น้ำแบบช่วยกันแบบกระตือรือร้นคักๆนี่เป็นได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง ช่วยกัน ดึงมาดึงหลังตั้งแต่มันเมื่อยเนาะ
แม่มันเบิ่ง
อืม
อืมอืม
เอาบักป้าบ่พี่น้อง
มาพี่น้องกินบัก
เมื่อเช้าเมื่อเช้าไปตลาดนัด ไปตลาดตลาดนัด ไปซื้อดินสอเขียนชื่อเนาะ หกสิบกว่าบาทหกสิบสี่บาท
อืม
บ่
เอาใบร้อยให้
อืม
แล้วทอนมาหกสิบสี่
อืม
แล้วก็เอ้าเจ้าก็ทอนมาข่อยหกสิบสี่ก็มันหกสิบสี่บาทแล้วจ้ะมันถึกแล้วเลยล่ะซั่นเด้เจ้าคิดเบิ่งไว้ดูซั่นหกสิบสี่ยังเถียงเฮาอีก
โอ้
อืม
บ่แม่นข่อยให้ใบร้อยเจ้าทั้งหมดหกสิบสี่เจ้าทอนมาจากบาทโอ้ยข่อยเบลอพะนะ
อืมมันเก่าอยู่เด้เป็นคือกันหมดพี่น้อง
บัดสิว่า เราว่าเราเบลอข้างเทีย
เป็นนำกันน่ะ
ขายของไปขายของมาเอ้าเงินไปไสวะซั่น
แม่น
อืม
เรา
คลิปกับเบอร์เมื่อเช้านี่ผิดพลาดอย่างรุนแรงเลยเดี๋ยวนี้
อืม
มันเห็นอะไรมึงกล่อง
ไปเบิ่งแล้ว
อืม
แต่เบิ่งบ่ทันคักอยู่
ถ้าบาทได้เนาะ ถ้าบาทเลยเนาะ
ฟ้าวกินฟ้าวไป เดี๋ยวผมก็สิไปทำธุระส่วนตัว สะสางก่อน ฟ้าวออกมา เราได้หายใจอยู่สามมื้อแรกจั่งมาเปิดร้าน หายใจสามมื้อแรกเปิดร้านมื้อแรกตรุษจีนครับ วันศุกร์
ใช่
อันนี้เข้าอาทิตย์ที่สองแล้ว ไวปานโกหก
มันอยู่เลยความเร็ว
ค่ำเร็วแล้วก็ เช้าเร็วเร็วเนาะ
อืม เวลาพักผ่อนจริงๆเราอะแค่ห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ข้อยเครียดเครียดเวลาข้อยเมื่อยๆแล้วข้อยตื่นตีสองข้อยตื่นมาหยัง แล้วข้อยก็บ่หลับ ข้อยเครียดอีหลีเด้
เป็นศูนย์
โอ้ย
อืม ครับ พ่อจะไปอยากเอาไอติมลงไม่มีรถไอติม
โอ้ยบ่ต้องเอาลงดอก
เปลืองเงิน
บ่ดอก
เปลืองไฟ
เปลืองไฟ
กินค่าไฟหลายเด้
แม่น
อาจจะอ้อมบอกให้ของเสียมาลง
อือฮึ
หือ
อืม
อือฮึ
ปูอัดแซ่บแซ่บ
อืม
แต่บ่เคยกินจักเทื่อ
มันน่ะเฮ็ดก็ได้ข้าวผัดนั่นจ้ะ
อืมคืออยู่
นี่เลย ไปที่หลัง โอ้ย
อืม ข้าวผัดฟูดเด้
อืมปูอัดดอกหวะ
อัดอัดน้ำก้น
อืม อันไหนคะ อันไหนอะอันใหม่
เป็นหยังคือซดน้ำบ่ว่างติ
อิหยัง
มันมีแนวนัว
มันมีแนวนัว
อืม มันแสบ
หือ
ไก่กับ อ่อนดี
ไก่อ่อนนะไก่ยังบ่เฒ่าเลยเด้
อืม
คนก็คือกันล่ะคันกินอ่อนมันก็สิ
อืม
อืมอืม
แซ่บคือกัน
อืม
อืม
มันจะเอาหัวเด็กหน่อยบ่เนาะ
อือ
อืม
อืมอืมอืม
อือ
อืม
ไม่ได้
อืม
ตัดผมทรงนี้หนาเกลียดเห็นไหม
งานมาได้ตัดด้วยล่ะ
มันสั่งแม่มันตัด
มีผู้ตัด เอา
อืม
กินจนลืมข้าวจนเบิด
แก้วข้าวปุ้นเขาจะเฮ็ดมือเลยยากเลย
อืม
อื่นอื่น
อืม
เรื่องมาตับ
โอ้ยมื้ออื่นแห่งวันเสาร์เด้อ
อืม
ขายมันเบียดๆสิ อืม
เอาดิ
เอาเอา
เอาเอาเอา
เอา
พี่น้องว่าเขาเจ้าจะเอาหยังเอา
อืม
เอาหยังครับ ปลาอ๋อมาเอาปลา
ปลามีตำด้วยไม่ใช่เหรอ มีส้มตำน้ำบ่
ปลาอันไหนเหรอ
ปลาเผา อ่า เอาตำยัง ตำไป
ตำยังเหรอ
มันสั่งไปว่าไม่ตำน้ำ ปูปลาร้า
โรงแรม คนละคนเนี่ยหั่น
โอ้ยมาพอดีมาได้หมดเลย โทรศัพท์จนวุ่นวายน้ำเขา
อ๋อที่มาเอามีส้มตำด้วยเหรอ
มี เขาหัวตะมาเขาหัวตะมา
โอเคครับพี่น้อง มันจะโดนไปกว่านี้ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ เปล่าเฮ็ดเปล่าให้พี่น้องเบิ่ง อือ กินข้าวแล้วเว้าก็เอี่ยมไปนำ เอาสั่นละครับขอบคุณหลายสำหรับการติดตามเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ